สวัสดีค่ะวันนี้ยายแดง มาเจอพี่น้องแม่เนาะค่ะเนาะ มาจ้ามาพี่น้องหมดทุกคนพี่น้องฟังไทยฟังลาวฟังยุโรปอะไรก็มากินเลยจ้าเด้อ อ่ะยายแดงกินแค่จ้ะ ขนมเส้นกับตำส้มเนาะค่ะเนาะ ลองชิมมันก่อนเนาะค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ ครับครับค่ะ แซ่บได้เผ็ดค่ะ ก็ใส่มือแล้วค่ะเนาะ มามามาพี่น้องมา แซ่บแซ่บไปกินกับยายแดงเนาะค่ะเนาะ ในพี่น้องสบายดีบ่จ้า จนตัวยายแดงก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเนาะค่ะ คือยายแดงอยาก มาเจอพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาตำส้มมากินนำพี่น้องค่ะ ย่า ถ้ายายแดงไปว่าฮอด ใครจะ คอมเมนต์ในใครบ่ได้ฮอดแต่ครับ อันท้าก่อนเด้อจ้า ยายแดงอีไปอยู่จ้า พี่น้องคนใดถ้าได้ยายแดงยังบ่ไปหอดจ้า ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อยายแดงไปห้าพี่น้องกันสัญญาไว้ไปห้าพี่น้องเบิดทุกคนนะจ๊ะเนาะ ผิดค่ะ ก็ให้พี่น้องปลอดภัยจาก ทุกโรคทุกไข้เนาะค่ะเนาะ โรคระบาดตอนนี้ก็ไล่ผล เนี่ยตอนนี้เย็นยายแดงก็เมื่อเช้ายายแดงก็ไปวัดความดันให้พี่น้องเรามาเอายากลางบ้านค่ะ มาฮอดก็ยากกิน เผ็ดๆเนาะค่ะเนาะมือ มาจ้ามาพี่น้องเราก็ได้ บอกกับพี่น้องกันนะ พี่น้องก็สบายดีว่าจ้า ฮ้อนหลายหลายค่ะฝนก็บ่ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะบ้านพี่น้องตกบ่ค่ะ แดดฮ้อน นี่ยายแดงไป วัดความดันไปคัดกรอง คนเป็นเบาหวานก็ ออกกลับมาฮ้อนๆอยากกินเผ็ดๆอยากกินนี่ค่ะมือค่ะ จ้าถ้ายายแดงไปบ่ฮอดจ้า ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ สัญญาว่าสัญยายแดงสัญญาว่าไป หาพี่น้องเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ทยอยไปอยู่ค่ะ แต่ไปบ่ฮอดเดี๋ยวก็ ขอโทษขออภัยขอให้ จ้า ก็ขอให้พี่น้องเราปลอดภัยทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะโควิดก็ไววิดก็บ่วิดแต่เพียเนาะค่ะเนาะก็อยากให้พี่น้องเรานำออกจากบ้านก็ใส่แมสนะคะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เนาะล้างมือด้วยสบู่ทาด้วยแอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะ ปิดปากไปค่ะ ปิดปากไปยวงห่าง คือป้องกันตัวเองอะค่ะ ยายแดงรู้จักว่าพี่น้องเรารู้จักเบิดทุกคนแต่ว่ายายแดงก็เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ จ้า นั่น ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณพระคุณเจ้าจงคุ้มครองพี่น้องเราทุกคนด้วยจ้าเด้อ ยายแดงเป็นห่วงหลายค่ะ เผ็ดค่ะกินจะคำก่อน จ้ะ ผมมีหลายดอกค่ะ กินฮอดพี่น้อง แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีแล้วก็ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงเปิ้ลในด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ เจียวแล้วค่ะ